ก่อนจะไปชมคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำนะครับ กับร้าน Golden เติมเกม บริการเติมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย แถมมีเกมให้เลือกเติมอีกตั้งมากมาย สามารถเติม ยู ซี เกม PUBG Mobile ราคาถูกไวปลอดภัย สามารถเติมได้ที่เว็บและ Line Golden เติมเกม มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อยากเติมเกมถูกไวปลอดภัย เติมได้ไม่อั้น ต้องที่ Golden เติมเกมเท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ อย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะ
อืม อืม ใครซื้อโทรศัพท์ปั๊บพี่ให้พี่อะ ไอ้เหี้ยไม่มีสิ่งที่เรียกว่าดีเลย ได้ไหม หนูก็นอนต่อหนูก็เพิ่งตื่น
อะไรนะมึงรดน้ำต้นไม้กับเขาด้วยเหรอ
หนูพี่ว่าข่าวอะไรก็ได้
ไม่มี
สู้
ไม่มีสโมกเลย
เนี่ย คนอย่างไอ้ออมรดน้ำต้นไม้
ๆรถมันจำเป็นที่มีอะไรเห็นไหม
Thank you.
มีรอยเท้าขึ้นเหรอเบอร์หนึ่ง ตัวน็อกเหรอแล้วตัวไหนวะ ตรงไหน โอเค
พี่เก่งมาก
อยู่เรือ ในเรือเหรอ
หนูก็ยังหามันไม่เห็น
Help!
เอ้าติดอีกเหี้ย อยู่ในเรือ นอนสเปรย์ในเรือเนี่ย
Watch out!
พี่มีคนเรียกปีนี่เหรอ
อืม
หนูไม่รู้ว่าแต่หนู
หลัง
คือพี่เกินไปหนูก็เอา
Watch out!
แม่จะหนีสัตว์
I'm recalling a teammate.
โบสถ์อะมันมีสองตัวแต่มันน็อกแล้วตัวหนึ่ง
อยู่หลังไหนวะสาว รอยเท้ามันขึ้นอยู่นะ มีตัวมาอีกเหี้ยบ้านเนี่ย อยู่บ้านนี้มีตัวนะ ตัวมา โอ้บอดเหี้ยเอ้ย พวกคน
ได้ ลองทักไป อยู่ไหนกันวะหนูมีแต่รถสามล้อเนี่ย มันอยู่ไหนกัน
อือหือบนบ้านบนบ้านสองตัว
Marked a location.
มีสองตัวบนบ้านอ่ะ
รอหนูก่อนหนูมีแต่รถสามล้ออะ หนูพยายามแล้วนะ
เบอร์เบอร์หนึ่งมาได้นะ มาฝั่งนี้เบอร์หนึ่ง
เออหนูกำลัง
สวย ฝั่งนี้มาฝั่งนี้ เหลือตัวเดียว นี่นี่นี่อยู่ข้างหลังข้างหลัง
Watch out!
นี่มานี่มานี่ โอ้โหไม่ทัน มันวิ่งอยู่ ตัวเดียวเหรอ
มันมันจะอยู่ตัวตรงหนูอะแต่หนูไม่รู้ว่ามันอยู่ไหน
Watch out!
เก็บมากอะ
ยืนทำอะไรอ่ะ ยืนปั๊มยานะ อ๋อไล่ปักกี้ โอ้เกินเบอร์สามเกิน กดเลย
บอกเลี้ยวซ้ายลงถึงมือแล้วอ่ะเลี้ยวมาถึงสี่ตัว เบอร์สามรอ เรียบร้อยเฮ้ยบอด เฮ้ยคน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 เฮ้ย
Watch out!
ได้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 บอลได้ได้ได้โอ้ อะไรวะน้ามอ
ยิงหัวแตก
มอไซค์บินได้ เฮ้ยบักกี้ ไม่พังนะ เฮ้ยบักกี้
เฮ้ยเฮ้ย
ลองไปสองอ่ะ เฮ้ยมันน่าจะดึงเสร็จละ หมดที่
โอ้ไม่แบ่งกันเลย
I'm recalling a teammate.
ไปยังไงอะ ซ้ำหรือว่า
I'm recalling a teammate.
โฮลีโมลี ดีดิรออะไรล่ะ บักกี้ขับไปเลยวะ เฮ้ยมันรับเพื่อนมันออกปะเนี่ย
โอ้ไม่โดน
Watch out!
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง โมลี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  เฮ้ย
Help!
อุ้ย
Watch out!
นู่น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  โอ้โห
พี่เบอร์สี่น็อกกระเบน
แล้วก็คนเดียวว่ะ อุ้ยสไน
บ้านไอเบส เฮ้ยไอเบส ยิงเข้าหัว
Watch out!
เฮ้ยแล้วทำไมกูวิ่งทะลุประตูวาร์ปเฮ้ยทำไมกูใช้วาร์ปมึงไม่ได้อะ สามตัวว่ะ
เอ้ารถไอ้เหี้ยมีรถไว้เนี่ย
โอเคเพื่อน
เชี่ยเอ้ย
It's safe here. Save me!
ฮ่า
เออแล้วใช้ประตูวาร์ปไม่ได้ชั้นสาม ร้อยเรียบร้อย
ไอ้เหี้ยไม่มีปืน
เบสแล้วผมไม่มีกระสุน
อุ้ย ไม่เจอว่ะ ข้างล่าง โอ้
เบสเบสอยู่นี่ ไอ้พี่ เห็นปะเนี่ย เอล มีเหรอ มาแล้วโอ้ดีโอ้ดี หมดที่แล้วเหรอ อะไรวะเนี่ย บ้านเกิดขึ้น เฮ้ยมันโนตี้อื่นเข้ามันโนตี้อื่นเข้าออกบ้าน กำเนิดกำเนิดดาดฟ้าดาดฟ้า
ตายเลย
เขาดักอ่ะ
อ้าวหมด
ไหนซื้อไหนซื้อหมดแล้วหมดแล้วพี่
Help!
น็อกแล้วรถล็อก ใช่ไหม ไอ้โบรน็อกสองแล้ว เฮ้ยสัตว์เดดับมึงอยู่ไหนมาวัดกับกูดิ
Marked a location. Marked a location. Watch out!
กำแพงนี่นะ
Help!
เฮ้ย ดีมันไม่ลาก โอเคเพื่อน
Thank you.
ขออนุญาตปั๊มยาก่อน อย่านอกนะเพื่อน มันนัดแดงกันนะ กำลังไปครับคุณเบสใจเย็นฮะ
I got supplies.
ฝากสโมก น้ำพี่
ความยากอยู่
ครับ
Victory belongs to us.
ไอ้เชี่ยก็กูยิงช่วยมึงนะมันยังไม่ตายกับมึงเลย คนตึงนะครับเกมนี้ เบิ่งดิคุณเบส